ครับณนาทีนี้ต้องจับตามองการพูดคุยหารือกันระหว่างภูมิภาคอาเซียนกับประเทศจีนนะครับในการทำข้อตกลงการค้าเสรี หรือว่า FTA ระหว่างกัน ซึ่งประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพครับ ถ้าเจรจาสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการชาวไทยได้อีกเยอะนะครับ โดยคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ท่านกล่าวนะครับบอกว่าไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการกำกับการดำเนินงานตามความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน ตรงนี้ถือว่าเป็นการประชุมสมัยพิเศษครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 เมษายนนี้ครับ กรุงเทพมหานครนั้นจะเป็นการจัดประชุมแบบพบกันครั้งแรกนะครับ หลังจากพบการประชุมนะครับในรูปแบบของออนไลน์ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จะมาพบปะหน้าเจอหน้าเจอตากันเนี่ยนะครับ ซึ่งการประชุมรอบนี้จะประกอบไปด้วยการประชุมคณะกรรมการเจรจาการค้าเพื่อกำกับดูแล ภาพรวมการเจรจา และการประชุมคณะทำงาน 5 คณะด้วยกันครับ เช่น การค้าสินค้า การลงทุน เศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจดิจิทัล และการแข่งขันและการคุ้มครองผู้บริโภคครับทั้งนี้ไทยนั้นถือว่าเป็นผู้ประสานงานฝ่ายอาเซียน แล้วก็จะเป็นตัวแทนของอาเซียน โดยจะทำหน้าที่เป็นประธานร่วมการประชุมกับฝ่ายจีนครับ โดยจะมีการผลักดันให้เจรจาคืบหน้ามากที่สุด เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการหาข้อสรุปให้ได้ภายในปี 2567 ตามที่ตั้งเป้าไว้ครับ ซึ่งการปรับปรุง FTA ระหว่างอาเซียนกับจีน จะมีส่วนช่วยในการขยายการค้าระหว่างสมาชิก และการเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้า และการลงทุนระหว่างกันให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทีนี้ครับปัจจุบันนั้นจีนถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอาเซียน โดยในปี 2515 การค้าระหว่างอาเซียนกับจีน มีมูลค่าสูงถึง 715,156 ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.7 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ โดยอาเซียนส่งออกสินค้าไปยังจีนมูลค่า 288,920 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนจีนส่งออกไปยังอาเซียนมูลค่า 426,235 ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับการค้าระหว่างไทยกับจีนมีมูลค่า 105,404 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยไทยส่งออกไปที่จีนมูลค่า 34,389 ล้านเหรียญสหรัฐ และไทยนำเข้าจากจีน 71,014 ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าส่งออกที่สำคัญนะครับ ก็มีทั้งผลไม้สด ยาง มันสำปะหลัง เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบเคมีภัณฑ์ ส่วนสินค้านำเข้าก็จะมีเครื่องจักรไฟฟ้า และส่วนประกอบ เคมีภัณฑ์เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยนะครับ